โรงเรียนวัดหลวงวิทยา
Welcome everyone to Thailand World Music Championships.
จังไดคะวัดหลวงคือหลายแต่พี่น้อง
The team going to the street is from Sisaket, Thailand.
จากโรงเรียนวัดหลวงวิทยาจังหวัดศรีสะเกษนะคะพี่น้องคะ
Please welcome วัดหลวงวิทยา
วันนี้
ขอต้อนรับโรงเรียน
พกพาความอลังการงานสร้างมาแบบเต็มเปี่ยมเลยนะคะวัดหลวงศรีสะเกษเราค่ะทุกคน
ขอต้อนรับวงโยธวาทิตโรงเรียนวัดหลวงวิทยาจังหวัดศรีสะเกษประเทศไทยครับโดยมีผู้เข้าร่วมการประกวดทั้งหมดจำนวน
มารับชมความยิ่งใหญ่อลังการของโรงเรียนวัดหลวงวิทยากันต่อเลยค่ะ
26 คนครับ ผู้อำนวยการโรงเรียนดรสันติเกื้อกูล ผู้ควบคุมวงโยธวาทิตและผู้ฝึกสอนประกอบไปด้วยนายณัฐิพงษ์หัสดร นายวุฒิพงษ์หัสดร ว่าที่ร้อยตรีพงศ์ประกรณ์มากทอง นายยานกิจคำเหลือและนายวรพจน์ดาวภูเขียวครับ
Have all participants 26 persons by male 9 persons and female 17 persons will compete in Marching Street Parade in the Division 2. The conductor, Mr. Kititat Pimkhot.
วัดหลวงวิทยา
The performance of 2023 program, Wongda, Thailand World Music Championships proud to present วัดหลวงวิทยา
มีที่เด็ดมาอีกแล้วค่ะปีนี้ ปีที่แล้วเด็ดไม่พอปีนี้เด็ดกว่าเดิมค่ะจากวัดหลวงเรานะคะ มีที่เด็ดอะไรรอลุ้นค่ะทุกคน
ขอเสียงปรบมือให้กำลังใจดังๆครับโรงเรียนวัดหลวงวิทยา
เมื่อกี้เห็นแวบๆเขาโปรยอะไรอะคะน้องบี
ไม่ใช่โปรทานนะครับ
ช็อกโกแลตหรือเปล่าคะ
หลังจากแสดงแล้วนะคะ
ช็อกโกแลตครับช็อกโกแลต นี่ครับ
ดูทุกคน
อ๋อ
โอ้โห
เห็นว่าโรงเรียนวัดหลวงนะครับ